สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูมาตรฐานครัวของร้านแฟรนไชส์ของเราทำเกี่ยวกับเมนูสปาเกตตี้แกงเขียวหวานสูตรไร้กะทินะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าส่วนประกอบที่เราต้องใช้นั้นมีอะไรกันบ้าง โอเคค่ะ ส่วนประกอบแรกนะคะที่เราใช้ก็คือมะเขือเปราะหนึ่งร้อยกรัม มะเขือพวงห้าสิบกรัม เนื้อไก่ห้าร้อยกรัม เลือดไก่หนึ่งก้อน ลูกชิ้นปลาหกร้อยกรัมนะคะ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้สามร้อยกรัมต่อจาน ก็คือเราจะเตรียมเส้นที่สุกมาก่อนแล้ว น้ำพริกแกงเขียวหวานหนึ่งร้อยกรัม ใบโหระพาห้ากรัม หรือว่าแล้วแต่เราชอบเลยค่ะ อยากให้กลิ่นหอมแค่ไหนก็ใส่ใบโหระพาตามนั้นได้เลย แล้วก็นมจืดไขมันต่ำหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร น้ำเปล่าจำนวนหกร้อยมิลลิลิตรนะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าขวดใหญ่ ต่อมาเป็นทางด้านเครื่องมือ เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นหม้อสแตนเลสห้า ห้าลิตร แล้วก็ฝา ฝาหม้อสแตนเลสขนาดห้าลิตรเหมือนกัน ต่อไปก็จะเป็นเตาไฟฟ้าหรือว่าเตาแก๊สที่สามารถใช้อุ่นแกงแล้วก็ลวกเส้นสปาเกตตี้นะคะ ต่อไปเป็นทางด้านอุปกรณ์ ก็จะเป็นมีดขนาดเล็กหนึ่งอัน ทัพพีขนาดกลางหนึ่งอัน เขียงหนึ่งอัน ชามสแตนเลสหนึ่งอัน เอ้ยหนึ่งชาม แล้วก็จานที่ใช้ในการใส่เส้นนะคะ ก็จะอยู่ตามปริมาณที่ลูกค้าสั่งได้เลย แล้วก็ช้อนส้อมเนี่ยเราก็จะเตรียมตามปริมาณที่พอขายเลยค่ะ หลังจากที่เราดูส่วนประกอบแล้วนะคะ แล้วก็พวกเครื่องมืออุปกรณ์เราก็จะมาดูกันว่าขั้นตอนการทำอาหารเนี่ยมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องเตรียมเส้นสปาเกตตี้ก่อน ก็คือคนทำมาสุกก่อนแล้ว เพราะว่าเส้นสปาเกตตี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างนานประมาณสิบนาที แล้วก็จะเตรียมน้ำไว้ก่อนหนึ่งลิตร เสร็จแล้วก็จะมาตั้งไฟ รอจนน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปในหม้อสแตนเลสนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือหนึ่งหยิบมือ เสร็จแล้วก็จะใส่เส้นเนี่ยลงไปบนนี้ พอใส่เส้นลงไปปั๊บเราก็จะต้มเป็นเวลา แปด ถึง สิบนาที พอแปดถึงสิบนาทีนะคะ เราก็จะคนเส้นไปด้วยในหม้อ พอครบเวลาแล้วก็จะเอาเส้นเนี่ยมาแช่น้ำเย็นไว้ใส่ในนี้ ใส่ในชามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเส้นเนี่ยมาคลุกกับน้ำมันพืชในชามนี้ อีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบ ก็คือเราจะเตรียมมีดกับเขียงไว้ก่อนแล้ว เพื่อที่ เราจะทำการล้างมะเขือเปราะ แล้วก็มะเขือพวง มะเขือพวงกับใบโหระพาให้สะอาดนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเราจะนำมะเขือเปราะเด็ดตรงหัวเนี่ยออกก่อน แล้วก็หั่นมาเตรียมเป็นแบบหั่น หั่นเพื่อเป็นพอดีคำค่ะ แล้วก็พอหั่นเสร็จแล้วแล้วก็แช่น้ำใส่ในชามก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาแกะมะเขือพวง แกะมะเขือพวงแล้วก็ให้เป็นแบบลูกๆนะคะ เพราะว่ามะเขือพวงไม่ต้องหั่น เสร็จแล้วใบโหระพาเนี่ยก็จะเด็ดเป็นใบๆ เสร็จแล้วปั๊บก็จะเตรียมเนื้อไก่ เนื้อไก่ก็เลือดไก่แล้วก็จะหั่นแบบพอดีคำนะคะ แล้วก็จะมีขนาดประมาณห้าเซนติเมตรสำหรับ เลือดเนื้อไก่แล้วก็เลือดไก่ หรือว่าเราจะหั่นเลือดไก่เนี่ยเป็นลูกเต๋าก็ได้ แล้วทีนี้เราก็จะมาเตรียมลูกชิ้นปลานะคะ โดยการที่ไปล้างน้ำให้สะอาด ล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้ว ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำอาหารกันแล้วค่ะ ขั้นตอนการทำอาหารนะคะ เราก็จะต้องเตรียมหม้อ แล้วก็ตั้งไฟเนี่ยอ่อนๆก่อน เพื่อเป็นการวอร์ม เป็นการวอร์มหม้อนะคะ ถ้าเราตั้งไฟแรงเนี่ยหม้ออาจจะเกิดความเสียหายได้ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานลงไปในหม้อนี้ ลงไปผัด ผัดเพื่อให้กลิ่นเนี่ยหอม แล้วเราก็จะใส่ นมนมสดจืดที่เป็นไขมันต่ำนะคะ ลงไปในหม้อพร้อมกับ ตัวพริกแกงเพื่อที่จะใช้เป็น แทนกะทินะคะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยใส่น้ำเนี่ยตามลงไปรอให้ตัวนมกับตัว เครื่องแกงเนี่ยมันแตกมันแล้วก็มีกลิ่นที่หอมขึ้นมาแล้วค่อยใส่ น้ำอันนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะรอให้น้ำเนี่ยเดือด น้ำเดือดบนหม้อ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เนื้อไก่ลงไป เนื้อไก่เนี่ยที่เราใส่ก็จะต้มไว้ประมาณห้านาทีนะคะ แต่จริงๆเนื้อไก่ก็คือสุกง่ายมากอาจจะเร็วกว่าห้านาที แต่ว่ามันเป็นไฟอ่อนก็เลยต้องใช้เวลาประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ค่อยใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงตามลงไปในหม้อนี้นะคะ เสร็จแล้วก็รอประมาณห้าถึง สิบนาที หรือว่าจนกว่ามะเขือเปราะกับมะเขือพวงจะสุก เพราะว่าโดยส่วนตัวมะเขือเปราะกับมะเขือพวงค่อนข้างที่จะใช้เวลาหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะให้ใส่เลือดไก่ แล้วก็ใส่เนี่ยลูกชิ้นปลาลงไป เฮ้ยเลือดไก่คืออันนี้ เลือดไก่อันนี้นะคะ กับลูกชิ้นปลา ใส่ลงไป ทีนี้ก็ต้มไปอีกห้านาทีเหมือนกัน แล้วก็ค่อยใส่ ค่อยค่อยดูว่าเนื้อไก่เนี่ยเริ่มสุกหรือยัง แล้วทีนี้พอใกล้สุกแล้วเราก็จะนำผักที่เป็นใบโหระพาเนี่ยมาใส่ตามหลัง มาใส่ตามหลังนะคะ เพราะว่าเราต้องรอให้มะเขือเปราะมะเขือพวง เนื้อไก่ เลือดไก่ ลูกชิ้นปลาเนี่ยสุกหมดก่อนทั้งห้าอย่างถึงใส่ใบโหระพาได้ก็เป็นการสุดท้าย ต่อไปนะคะ เราก็จะ รอว่าให้ เครื่องแกงทุกอย่างเนี่ยใกล้สุก พอใกล้สุกแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปใช่ไหมคะ แล้วก็จะคนหนึ่งรอบ พอคนเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นอันที่เสร็จสิ้นแล้ว ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนมาจัดจานนะคะ การจัดจานเนี่ยเราก็จะนำเส้นสปาเกตตี้ที่เราได้เตรียมไว้ก่อนหน้านี้แล้วมาใส่ลงบนจานบนจานนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะทำการที่เราเอาน้ำแกงนี้มาราดลงไปบนเส้นสปาเกตตี้นี้ที่อยู่บนจาน ค่ะ แล้วก็เราก็จะจัดเครื่องที่เราเนี่ยได้เตรียมมา ห้าอย่างหกอย่างเนี่ยมาใส่ บนในจานเรียบร้อย จัดแบบดูน่าทาน จากนั้นเราก็จะจำกัด วัสดุเอ่อวัตถุดิบบางชิ้นนะคะในจาน เช่นลูกชิ้นเราอาจจะใส่ประมาณ ห้าหก ชิ้น แต่เป็นลูกชิ้นแบบค่อนข้างเป็นลูกชิ้นกลมเล็ก แล้วก็ในปริมาณที่พอดีกับ ปริมาณพอดีกับที่ลูกค้าต้องการทานเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับร้านแฟรนไชส์ของเรานะคะ มาตรฐานครัวร้านของเราเนี่ยก็ประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ